ข้อแนะนำสำหรับนักเรียน เพื่อให้การเรียนออนไลน์ในช่วงโควิด สิบเก้า เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีอยู่ด้วยกัน หก ข้อ ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง เข้าห้องเรียนก่อนเวลาเรียนอย่างน้อย ห้า นาที เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มเรียน การเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ต การกะระยะมุมกล้องที่เหมาะสมกับความหล่อและความสวยของนักเรียน รวมไปถึงมีแสงสว่างที่เพียงพอและเหมาะสมกับการเรียนออนไลน์ ข้อที่สอง ให้นักเรียนทุกคนนั่งให้เรียบร้อย แล้วก็ควรเปิดกล้องให้ผู้สอนเห็นหน้าผู้เรียนอย่างชัดเจน เพื่อให้การสื่อสารระหว่างผู้สอนและผู้เรียนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ข้อที่สาม ก่อนถึงเวลาเรียน นักเรียนควรทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อน เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนผู้อื่นในการเรียน และเป็นการให้เกียรติครูผู้สอน ข้อที่สี่ นักเรียนไม่ควรลุกออกจากหน้าจอโดยไม่จำเป็น เพื่อนักเรียนจะได้ไม่ต้องพลาดสาระสำคัญเอ้ยสำคัญระหว่างที่มีการเรียนและการสอนของครู ข้อที่ห้า เมื่อนักเรียนไม่เข้าใจหรือมีคำถาม ขอให้ส่งคำถามผ่านแชทหรือกดปุ่มยกมือ และมาถึงข้อสุดท้ายในวันนี้ก็คือข้อที่หก ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากในการเรียนในครั้งนี้ คือการให้ความร่วมมือในการเรียนทุกครั้ง เพื่อให้บรรยากาศในการเรียนการสอนเป็นไปด้วยความสนุกสนาน และไม่น่าเบื่อจนเกินไป ครับ ก็จบไปแล้วสำหรับข้อแนะนำในการเรียนออนไลน์ของคุณครู นักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกัน